ท่านปลกัวกับรัชกาลที่4เนี่ยเริ่มใหม่รัชกาลที่3นะ ครองราชย์อยู่ รัชกาลที่4ก็ไปบวชเป็นพระนะในช่วงที่อยู่ที่วัดสมอลายวัดราชาที่ ติดกับวัดคอนเซปชัน ที่วัดคอนเซปชันตอนนั้นมีพ่อ พระสังฆราชปลกัวเป็นเจ้าอาวาสอยู่นะครับท่าน ก็ได้มีโอกาส แลกเปลี่ยนความรู้กันนะท่านปลกัวก็อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศไทย วัฒนธรรมประเพณีภาษานะครับเรื่องราวต่างๆของประเทศไทย รัชกาลที่4ก็สนพระทัยเรื่อง อะไรที่เกี่ยวกับฝรั่งเศสเกี่ยวกับยุโรปเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ต่างๆเหล่านี้ก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันและทำให้ถือว่าพระสังฆราชในโชคดีได้รู้ลึกมากเลยเกี่ยวกับประเทศไทยเพราะจากรัชกาลที่4เองนะ แล้วก็ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ถ่ายที่ฝรั่งเศส ในปี1คริสตศักราช1852เนี่ยท่านเดินทางไปฝรั่งเศส หลังจากที่รัชกาลที่4ครองราชย์ได้ปีหนึ่งรัชกาลที่4ครองราชย์ในปี 1851 ปีถัดมาพระสังฆราชปลกัวก็ขอพระราชทานอนุญาตไปฝรั่งเศส ไปโดยมีพันธกิจหลายอย่างของท่านนะครับ รัชกาลที่4ตอนนั้นเป็นสังฆราชเป็นตอนนี้ท่านเป็นสังฆราชแล้วรัชกาลที่4ก็ครองราชย์แล้ว รัชกาลที่4ก็ฝากจดหมายเขียนจดหมายฝากท่านปลกัวไปถวายไปถึง พระเจ้านโปเลียนแล้วก็ถึงโป๊ปนะครับที่โรมนะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเอกสารที่เหมือนกับว่า พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยกับพระสังฆราชปลกัวนี่มีความใกล้ชิดกันมากนะครับและพระ รัชกาลที่4เนี่ย ก็ได้เรียนภาษาบาลีภาษาละตินกับท่านปลกัว และก็ก่อนหน้าท่านปลกัวก็มีบาทหลวงเป็นคุณพ่อคนหนึ่งที่สอนอยู่ก่อนแล้วเหมือนกันเรียนภาษาสอนภาษาละตินนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่พระสังฆราชปลกัวไปโรมเนี่ย เอาเด็กคนไทยไปด้วยเด็กสองคนเนี่ยชื่อ แก้วเป็นคนไทยอันนี้ชื่อชมเป็นเด็กเวียดนาม ที่อยู่ที่อยุธยาเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะแล้วก็นี่เป็นจดหมายที่เด็กสองคนเนี่ยเขียนถวายพระสันตะปาปาปีโอที่9นะครับอันนี้เป็นจะน่าจะเป็นลายมือของเด็กเลยนะครับเด็กทั้งสองเนี่ยพอเสร็จกลับมาคนเนี้ยนะครับเป็นเด็กไทยอันนี้เป็นเด็กเวียดนาม แล้วก็คนเนี้ยนะครับแก้วเนี่ย พระสังฆราชปลกัวส่งให้ไปเรียนต่อที่สิงคโปร์และป่วยตายที่นั่นเสียดายเหมือนกันนะ ก็ตั้งใจจะให้เป็นบาทหลวงแล้วมั้งนะ ต่อไปภาพนี้เป็นภาพที่รัชกาลที่4เนี่ยถวายพระสันตะปาปานะครับ ปีโอที่9นะครับเป็น มีรูปพระองค์รูปนี้ รูปนี้แล้วก็นี่เป็นของ ที่พระราชทานนี่เป็นตัวจดหมายซองนี่เป็นทอง แท้นะครับแล้วก็ข้างในเป็นจดหมายของรัชกาลที่ 4
โอ้ซองเป็นทองนะ
ตอนที่รัชกาลที่ตอนที่พระสังฆราชปัลลกัวตายเนี่ยท่านตายในปี1862ก่อนรัชกาลที่ 4 อยู่ 6 ปี นะครับ ตอนท่านปัลลกัวตายเนี่ยท่านอยู่ที่วัดอัสสัมชัญ แล้วก็ ในหลวงรัชกาลที่ 4 ก็ขอเป็นเจ้าภาพจัดงานศพ ให้กับพระสังฆราชปัลลกัว โดยที่ได้พระราชทานเรือ3 ลำพร้อมฝีพาย ไปเชิญศพจากวัดอัสสัมชัญมาที่วัดคอนเซปชัน แล้วก็เวลาที่ขบวนเรือเนี่ย มาผ่านพระราชวัง ท่านก็ได้ออกไป ที่ริม ท่าราชวรดิตอะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็ ยืนเคารพศพของท่านพลกัวด้วย แล้วก็มอบเงินใส่ถุงเป็นธรรมเนียมนะ งานคนตายก็เอาไปแจกคนทำนองนั้นให้ด้วย แล้วก็บอกในพิธี ปลงศพที่วัดคอนเซปชันเนี่ยมีการยิงสลุด 15 นัด เกียรติแด่พระสังฆราชนะเพราะฉะนั้นต้องถือว่ารัชกาลที่ 4 เนี่ยให้เกียรติกับพระสังฆราชปัลลกัวมาก แล้วพอหลังจากพิธีปลงศพของท่าน ปัลลกัวท่านตายวันที่ 18 มิถุนา แต่พิธีศพเนี่ยทำที่วัดคอนเซปชันวันที่ 2 3 ที่วัดคอนเซปชันกรกฎานะครับ รุ่งขึ้นและมิชชันนารีก็เอา ไปเข้าเฝ้าเพื่อจะขอบคุณรัชกาลที่ 4 ที่เป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้ท่านปัลลกัว แล้วก็ได้นำแหวนเนี่ย ไป ถวายรัชกาลที่
แหวนของท่านปาลกัว
4 นะแต่แหวนท่านปัลลกัวรัชกาลที่ 4 ก็ประทับใจมากและก็ขอบใจมิชชันนารีที่ให้โอกาสให้ท่านได้จัดพิธีศพให้กับเพื่อนของท่าน ความสัมพันธ์ของท่านปัลลกัวกับรัชกาลที่ 4 เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ใช่โดยตำแหน่งนะแต่มันเป็นความสัมพันธ์เรียกว่าใจต่อใจตรงกัน เพราะว่าแต่ละคนก็เป็นปราชญ์ต้องการรู้แลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกัน เพราะฉะนั้น รัชกาลที่ 4 เนี่ย ได้เอ่ยถึงท่านปัลลกัวว่าเป็นมิตรที่จริงใจสนิทสนม กันมา 27 ปีนะเพราะฉะนั้น มิชชันนารีเองก็ประทับใจและก็ในความมี เมตตาของรัชกาลที่ 4 ต่อท่านปัลลกัวนะครับ อันนี้จะมีหนังสือของท่านปัลลกัวโดยละเอียดเล่มหนึ่งเลยที่เขาค้นคว้ามานะครับ มีซิสเตอร์คนหนึ่งที่ ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสและก็ได้ไปอยู่ที่หอจดหมายเหตุศูนย์กลางของคณะนักบวช MPP เนี่ยจึงได้ข้อมูลมาเยอะมากนะครับ